สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอย Tombstone ดวลกลางตะวัน เรื่องราวของชายสามพี่น้องที่ไปแวะพักที่เมือง Tombstone และได้มีเรื่องกับอันธพาลเจ้าถิ่น การดวลเดือดจึงได้เริ่มขึ้น เรื่องนี้สนุกมากๆครับ ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนและจุดจบจะเป็นยังไงนั้น ก็ไปดูเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ Tombstone เราก็จะเห็นแก๊งที่เรียกตัวเองว่าคาวบอยนำโดยวิลเลียมหัวหน้าแก๊งที่ได้บุกมาทำลายงานแต่งของชาวสเปนคู่หนึ่ง เพราะว่าดันไปฆ่าเพื่อนเขาสองคน กลุ่มวิลเลียมรัวปืนใส่ไม่ยั้งคาวบอย 5-6 คนลั่นไกกันอย่างสนุกมือ เจ้าหน้าที่คุมงานตายไปหลายคน จนเหลือแค่คู่บ่าวสาว วิลเลียมสั่งให้คุกเข่า แต่อีกฝ่ายไม่ทำเขาจึงยิงใส่เขาเจ้าบ่าว จนอีกฝ่ายล้มลง ซึ่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็บอกว่าจะมีคนมาแก้แค้นให้เขาแน่ ก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าไปลงนรกซะ วิลเลียมก็ยิงฆ่าเขาลงไป ก่อนที่จะพากันไปกินของในงาน ชายคนหนึ่งที่ยังไม่ตายก็เดินมาไล่พวกเขาครับ ซึ่งจอนนี่หนึ่งในสมาชิกแก๊งก็ลั่นไกฆ่าทันที วิลเลียมก็พอใจมากๆ จอนนี่ก็ได้บอกลูกพี่ว่าที่เจ้าบ่าวพูดเมื่อครู่นี้ มันมีท่อนหนึ่งในคัมภีร์ว่าคนที่สร้างบาป บาปจะตามสนอง ขอให้ความตายและนรกจงตามเขาไป ณ เมืองแห่งหนึ่ง Wyatt Earp อดีตผู้บังคับใช้กฎหมาย เขาได้ลงจากรถไฟ ซึ่งตอนนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่กำลังฟาดม้าไม่หยุด Wyatt เข้าไปห้ามทันที ก่อนที่จะฟาดอีกฝ่ายไปหนึ่งที ถามว่าเจ็บไหมม้ามันก็เจ็บแบบนี้แหละ ไปให้พ้นซะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ซึ่งนายอำเภอของรัฐก็ได้เข้ามาสอบถามว่า Wyatt กำลังจะไปไหน ซึ่งเขากำลังจะไปที่ Tombstone ครับ เขาปลดเกษียณแล้ว และตอนนี้อยากอยู่กับครอบครัว ไม่นานไวแอดก็ได้เจอกับสองพี่น้องเวอร์จิลผู้เป็นพี่ชาย และก็มอร์แกนน้องเล็ก ที่มาพร้อมกับภรรยา พวกเขาเข้ากอดกัน ไม่นานภรรยาไวแอดที่ชื่อแมตตี้ก็เดินมา พวกเขากำลังจะไปที่ Tombstone ฉากตัดมาคาวบอยหนุ่มสุดหล่อด็อกฮอลิเดย์ที่กำลังเล่นไพ่อยู่ ซึ่งเขาเนี่ยก็เล่นชนะอยู่ตลอด แต่ว่าเอ็ดเพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็คิดว่าด็อกโกงครับ และจะเข้าไปหาเรื่อง ด็อกพูดอย่างสงบว่าใจเย็นไว้ เขายังเห็นแอดเป็นเพื่อนถ้าไม่แล้วก็เขาก็คงลงมือไปนานแล้ว เอ็ดทำท่าจะชักปืน แต่เสี้ยววิด็อกเนี่ยก็ถือปืนในมือแล้ว เขาทำได้เร็วกว่ามาก ด็อกวางปืนลงบนโต๊ะ บอกว่าจบแค่นี้เถอะ แต่เอ็ดเนี่ยก็ยังไม่หยุด มันพุ่งเข้าใส่ด็อกจึงแทงมันด้วยมีด เจ้าของร้านจะหยิบปืน แคทภรรยาของด็อกก็จ่อปืนใส่ทันที เธอบอกว่าขยับเมื่อไหร่หัวกระจุยแน่ แคทรีบเก็บเงิน พวกเขาพากันออกมา และขึ้นม้าที่เตรียมไว้นอกร้าน ด้าน Wyatt พวกเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึง Tombstone เมืองที่ว่ากันว่ามั่งคั่ง และมีเงินมากที่สุดในตอนนั้น บีแฮนนายอำเภอของโคชชา เห็นพวก Wyatt มาใหม่ ก็เข้ามาทำความรู้จัก Wyatt ไม่ได้พกปืน เขามาแค่ทำธุรกิจที่นี่ ระหว่างนั้นเนี่ย Wyatt ยังได้เจอกับเฟร็ดนายอำเภอของ Tombstone ครับ เฟร็ดก็บอกเล่าถึงเมืองนี้ ว่าคนที่คุมกฎหมายที่นี่คือพวกแก๊งคาวบอยที่มีวิลเลียมเป็นหัวหน้าใครทำธุรกิจที่นี่ก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับพวกมัน โดยพวกมันนั้นจะพันผ้าแดงตลอดเวลา ร้านเหล้าที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง มีทุกอย่างเหล้านารี การพนัน การเงินสะพัดมาก มีที่เดียวที่ไม่ควรไป บ่อนออเรียนเตลสมญานามโรงฆ่าสัตว์ประจำเมืองนักเล่นมือหนักยังไม่กล้าเข้าใกล้ไวแอดมองอย่างสนใจแล้วก็เดินตรงไปทันทีซึ่งพวกเวอร์จิลก็ยิ้มพวกเขาเนี่ยไม่แปลกใจเลยครับนี่แหละไวแอดชายผู้ชอบความท้าทายและเมื่อเขาเข้าไปก็มีคนนั่งเล่นการพนันอยู่เขาซื้อซิก้ากับมิลส์เจ้าของและผู้จัดการซึ่งในร้านเนี่ยเงียบมากไม่มีใครพูดกันเลยเพราะว่าจิมชายคนหนึ่งที่เล่นไพ่อยู่เขาพูดเสียงดังอยู่คนเดียวจิมมาที่นี่ทุกวันตบลูกค้าคนอื่นเป็นว่าเล่นไวแอดถามมิลว่าทำไมไม่ไล่เขาไปซะล่ะแต่มิลก็บอกว่าพูดเนี่ยมันง่ายแต่ทำจริงมันคนละเรื่องไวแอดได้เดินไปหาจิมบอกว่าจิมนั่งเก้าอี้เขาอยู่จิมเนี่ยก็ลุกขึ้นทันทีทำท่าจะชักปืนไวแอดไม่กลัวสักนิดเขาจ้องตาอีกฝ่ายไม่กระพริบจนจิมเริ่มกลัวไวแอดตบหน้าจิมบอกให้ชักปืนออกมาเลยแล้วจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไวแอดตบหน้าไปอีกทีแล้วก็อีกทีจิมเนี่ยเลือดออกปากนิดๆไวแอดบอกอย่างสุขุมว่าจะทำอะไรก็ทำจะชักปืนก็รีบเข้าไม่ก็ไสหัวไปซะจิมตัวแข็งไวแอดแย่งปืนมันมาโยนให้มิวแล้วก็บิดหูจิมลากมันออกไปจากร้านบอกอย่ากลับมาให้เขาเห็นหน้าอีกไวแอดบอกมิวว่าเขาขอสัก 20% ของร้านคุณจะว่าไงแต่มิวเนี่ยให้ถึง 25% ไวแอดก็รีบไปบอกพี่น้องว่าเราเริ่มกิจการกันแล้วแต่ตอนนั้นครับจิมเนี่ยก็ถือปืนจะมายิงไวแอดแต่ก็ได้ด็อกฮอลิเดย์ที่ได้ห้ามมันไว้ซะก่อนและเหมือนจิมจะกลัวด็อกมากครับเขาหยุดชะงักทันทีด็อกเข้าไปทักทายไวแอดพวกเขารู้จักชื่อเสียงกันดีและพอจิมรู้ว่าคนที่ตบหน้าเขาคือไวแอดผู้บังคับใช้กฎหมายชื่อดังเขาก็ตกใจไม่น้อยด็อกเนี่ยก็ไล่จิมไปซะไวแอดบอกให้ทิ้งปืนไว้ด้วยจิมก็วางมันลงและกล่าวขอบคุณไวแอดก่อนจะรีบเดินจากไปทันทีไม่นานบีแฮนก็เดินมาไวแอดจึงแนะนำให้เขารู้จักกับด็อกฮอลิเดย์ซึ่งเหมือนด็อกจะไม่ต้องการเผยตัวตนเท่าไหร่ระหว่างที่พวกเขาสนทนาธุรกิจกันนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นครับที่ร้านตรงข้ามมีการยิงกันซึ่งก็มีคนตายไปหนึ่งและก็เป็นแจ็คและเคอรี่เพื่อนที่รู้จักกับไวแอดพวกมันโกงแจ็คแถมเรียกเขาว่าตอแหลก็เลยต้องสั่งสอนสักหน่อยตอนนั้นเองเฟร็ดก็มาขอยึดปืนพวกแจ็คอยากได้คืนให้ไปคุยกับผู้พิพากษาตอนนั้นเองก็มีรถโดยสารมาส่งชายหญิงคู่หนึ่งฝ่ายชายลงมาก่อนเขาชื่อว่าทิมซึ่งพวกไวแอดเนี่ยก็มองอยู่และพอฝ่ายหญิงลงมาเท่านั้นมอร์แกนก็ต้องตาค้างเพราะว่าเธอสวยมากๆซึ่งพอไวแอดได้เห็นเนี่ยเขาก็ดูสนใจเช่นกันและเหมือนเธอคนนั้นก็จะรู้สึกแบบเดียวกันครับเธอชื่อว่าโจเซ่ทิมบอกทันทีว่าสายตาของไวแอดนั้นดุจดังดวงอาทิตย์แหลมคมประดุจเหยี่ยวเขาเป็นทั้งผู้ล่าและผู้ถูกล่าในเวลาเดียวกันโจเซ่ดูสนใจมากทิมก็หนับหนุนว่าล่าให้สนุกนะโจเซ่จ้องไวแอดไม่หยุดอีกฝ่ายก็มองอย่างครุ่นคิด เย็นวันนั้นพวกไวแอดและเหล่าเพื่อนทั้งสี่ก็ควงภรรยามาดูละครเวทีด็อกก็แนะนำแคทให้รู้จักกับไวแอดและไม่นานเฟร็ดก็พาผู้ว่าและภรรยามาให้ไวแอดได้รู้จักและการแสดงก็เริ่มขึ้นซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีแก๊งคาวบอยที่นำโดยวิลเลียมอยู่ด้วยซึ่งพอการแสดงไม่ถูกใจพวกมันเนี่ยก็จะยิงไล่ทันทีแต่เหมือนคนที่เนี่ยจะชินกับการกระทำแบบนี้ไม่มีใครตกใจเลยครับและก็มาถึงคิวของทิมซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยเขาคือนักแสดงละครเวทีทิมแสดงได้อย่างยอดเยี่ยมสะกดคนดูได้อย่างอยู่หมัดเมื่อการแสดงจบลงผู้คนก็ยิงปืนขึ้นฟ้าและปรบมือ และการแสดงชุดสุดท้ายเป็นการต่อรองกับซาตาน ซึ่งก็สะกดคนดูได้ดีเช่นกัน และคนที่เล่นเป็นซาตานนั้นก็คือโจเซ่เธอยิ้มมองไวแอดหลังดูจบไวแอดก็จะกลับไปทำงานที่ออเรนเตนซึ่งแมตตี้ไม่ค่อยพอใจเล็กน้อย แต่ก็บอกให้ไปเถอะ ด็อกเนี่ยก็บอกไวแอดว่าถ้าสาวคนนั้นเดินมาหาไวแอดจะทำยังไง ซึ่งเขาหมายถึงโจเซ่ แต่ไวแอดเขายึดมั่นว่าจะไม่มีสาวใดอีกแล้ว มีแค่แมตตี้คนเดียว ตอนนั้นเองโจเซ่ก็มาที่นี่ ซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็ปรบมือในการแสดงและความสวยของเธอ ชายหลายคนมาขอเต้นรำด้วย กระทั่งโจเซ่เดินมาขอเต้นรำกับไวแอดด้วยตนเองครับ แต่พี่แกเนี่ยก็นิ่ง และก็หันหน้าหนี โจเซ่ก็ผิดหวังชัดเจน ด็อกก็เชื่อแล้วว่าไวแอดเนี่ยใจแข็งจริงๆ จากนั้นไวแอดก็รับเล่นไพ่เขาเป็นเจ้ามือกระทั่งแก๊งคาวบอยเดินมานำโดยวิลเลียม ซึ่งพวกเขาเนี่ยมาสอบถามว่าไวแอดยังทำงานเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายอยู่หรือเปล่า แต่ไวแอดเขาเลิกแล้วทว่าจอห์นนี่การ์ดมือดีของวิลเลียมเมื่อเห็นหน้าด็อกฮอลิเดย์พวกเขาทั้งสองก็ดูจะไม่ชอบขี้หน้ากันทันที พวกเขาประชันฝีมือ ซึ่งจอห์นนี่เนี่ยคือมือปืนฝีมือฉกาจชักปืนได้เร็วมาก แต่ชื่อเสียงของด็อกฮอลิเดย์ก็ลือลั่นไม่แพ้กัน เขาไม่ช้ากว่าผู้ใดแน่นอน จอห์นนี่ชักปืนออกมาขู่และควงปืนโชว์ไปชุดใหญ่ ทุกคนในร้านต่างปรบมือ พวกวิลเลียมเนี่ยก็ยิ้มอย่างพอใจ ขณะที่ไวแอดมือเขาเนี่ยก็จับปืนอยู่ใต้โต๊ะพร้อมยิงทุกเมื่อ พอจอห์นนี่ควงปืนเสร็จก็ทำหน้าขิงด็อกไปเข้มๆครับ กระทั่งด็อกที่มือจับแก้วเหล้าอยู่เนี่ย พี่แกก็ทำการควงแก้วเหล้ามันซะเลย ซึ่งก็ทำได้อย่างช่ำชองมากๆ ทุกคนก็ปรบมืออีกรอบ เล่นเอาการควงปืนเมื่อครู่เนี่ยจืดไปเลยครับ จอห์นนี่ก็ดูโกรธมาก แต่วิลเลียมผู้นำของกลุ่มก็มาดึงจอห์นออกไปก่อน สถานการณ์จึงสงบลง ขณะเดียวกันโจเซ่ก็แอบถามบีแฮนว่าชายที่รับเล่นไพ่คือใคร บีแฮนก็บอกว่าเขาคือไวแอดเอิร์ฟสร้างชื่อจากการเป็นผู้รักษากฎหมาย ตอนนี้เลิกแล้ว และที่สำคัญเขาแต่งงานแล้ว โจเซ่ยังจ้องไม่กระพริบจนไวแอดหันมาสบตา เช้าวันต่อมาไวแอดออกไปขี่ม้าก่อนที่จะพูดว่าซวยแล้ว เพราะว่าดันมาเจอโจเซ่ทำให้ไม่อาจเลี่ยงการพูดคุย โจเซ่ก็บอกว่ามันเป็นโชคชะตาไวแอดพยายามจะขอลา แต่โจเซ่ก็ชวนมาขี่ม้าแข่งกัน และเหมือนม้าของไวแอดจะถูกใจม้าของโจเซ่ด้วย จึงวิ่งตามไปอย่างเร็ว พวกเขาขี่ม้าอยู่พักใหญ่ จนมานั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ และคุยกันสักพัก โจเซ่รู้ว่าไวแอดมีภรรยาแล้ว เธอถามว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรในชีวิต ซึ่งไวแอดบอกว่าการเป็นผู้ชายนั้นก็แค่ต้องหาเงิน และอยู่กับภรรยาลูกๆ อย่างมีความสุข นั่นแหละคือสวรรค์แล้ว เหมือนไวแอดจะพูดตอกย้ำว่าเขาไม่มีทางที่จะนอกใจภรรยาครับ แต่สำหรับโจเซ่ความสุขคือการเดินทางไปเรื่อยๆ และอยากมีใครสักคนไปด้วย และตอนนี้ก็คือบีแฮน ซึ่งไวแอดก็ถามทันทีว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วย โจเซ่ก็ให้เหตุผลง่ายๆ ว่าเขาหล่อทว่าภาษากายของเธอนั้นเหมือนผู้ใส่ไวแอดมากกว่า ฉากตัดมาไวแอดกลับห้อง ซึ่งก็เจอแคตตี้ที่เหมือนเมาฝิ่นอยู่ เธอหัวเราะไม่หยุดไวแอดได้ชวนเธอว่าทำไมเราไม่ท่องไปเรื่อยๆ พักที่โรงแรมและมีความสุขกันตลอดการเดินทาง แต่แคตตี้ไม่ต้องการแบบนั้น แถมยังหาว่าไวแอดเป็นบ้าอะไร ซึ่งอีกฝ่ายก็บอกว่าให้ลืมที่เขาพูดไปซะ วันต่อมาพวกไวแอดก็ทำงานที่รัฐออเรนเตนตามปกติ แต่ข้างนอกตอนนั้นวิลเลียมก็เมาครับ และหยิบปืนมายิงเล่นทั่วเมือง โดนบ้านผู้คนและสิ่งของเสียหาย จนไวแอดบอกเฟร็ดนายอำเภอว่าจะปล่อยเขาไว้แบบนี้หรือ จนเฟร็ดออกไปห้าม เขาจ่อปืนใส่อีกฝ่าย บอกให้ส่งปืนมา วิลเลียมเนี่ยก็ทำท่าจะส่ง แต่ก็พลัดยิงโดนหัวใจเฟร็ดจนเขาตายคาที่ และไวแอดก็ออกมาเห็นพอดี ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็กรูกันเข้ามาดู ตะโกนบอกกันว่าวิลเลียมฆ่าคน เอาเขาไปแขวนคอ ไวแอดจับวิลเลียมขึ้นมาบอกชาวบ้านว่าให้เป็นหน้าที่ของศาลทว่าตอนนั้นแก๊งคาวบอยหลายคนนำโดยไอซ์ก็บอกให้ไวแอดส่งตัววิลเลียมมาซะ ไม่งั้นเขาจะยิงหัวกระจุยแน่ไวแอดจ่อปืนใส่หัวไอซ์บอกว่านายนั่นแหละจะเละซะก่อน สั่งให้ลูกน้องถอยไปซะ บิลหนึ่งในแก๊งคาวบอยก็พูดขึ้นว่ามันแค่ขู่น่ะแต่ไอซ์สัมผัสได้ครับว่าไวแอดไม่ขู่แน่ เขาสั่งทุกคนถอยไป ขณะนั้นด็อกก็จ่อปืนใส่บิลและไม่นานมอร์แกนและเวอร์จิลก็ออกมายิงปืนขึ้นฟ้า ไล่ทุกคนกลับบ้านไปซะ สุดท้ายแก๊งคาวบอยก็ยอมกลับไปไอซ์บอกไวแอดว่าจะมาเอาคืนแน่ฝากไว้ก่อน โจเซ่ที่มองไวแอดอยู่ เธอก็แอบตกใจไม่น้อย เช้าวันต่อมาศาลก็ตัดสินยกฟ้องวิลเลียม เพราะว่าไม่มีหลักฐานและไวแอดก็ไม่ได้เห็นกับตาด้วย เพราะว่าตอนที่เขาออกมาเนี่ยก็เห็นนายอำเภอถูกยิงแล้ว แต่ไวแอดก็ไม่สนใจไม่ใช่ธุระของเขาอยู่แล้ว ตอนนั้นผู้ว่ามาขอคุยด้วย แต่พวกไวแอดปฏิเสธผู้ว่าเนี่ยก็บ่นไปเล็กน้อยว่าพวกไวแอดมาที่เนี่ยแล้วกอบโกยเงินไปเยอะ ในขณะที่คนดีๆต้องรับเคราะห์ผู้ว่าก็เดินจากไประหว่างนั้นแก๊งคาวบอยก็ขี่ม้าผ่านเมืองและยิงปืนขึ้นฟ้าจนเกือบจะเหยียบเด็กคนหนึ่ง ดีที่เวอร์จิลช่วยไว้ทัน เวอร์จิลเนี่ยมองดูแม่และเด็กเขาครุ่นคิด ซึ่งเวอร์จิลเคยเป็นนายอำเภอมาก่อนด้วยครับ ฉากตัดมาสุดท้ายเวอร์จิลก็ตัดสินใจจะช่วยเมืองนี้โดยรับตำแหน่งเป็นนายอำเภอแทนเฟร็ดที่ตายไป เขาติดกฎระเบียบใหม่ ห้ามใครในเมืองพกปืน ซึ่งทำให้ชาวบ้านหลายคนไม่พอใจมาก เวอร์จิลก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้ห้ามให้มีปืนในครอบครอง แต่ตอนที่อยู่ในเมืองเนี่ยห้ามใครพกปืนเด็ดขาด ระหว่างที่ชาวบ้านโวยวายไวแอดก็ขี่ม้ามาอย่างไว เขาไม่พอใจมากที่พวกเวอร์จิลตัดสินใจทำแบบนี้สามพี่น้องคุยกันส่วนตัวไวแอดบอกว่านี่ไม่ใช่ธุระของเรา แต่เวอร์จิลบอกว่าชาวบ้านแทบไม่กล้าเดินบนถนนแล้ว ทุกคนดูสิ้นหวัง ขณะที่พวกเราหาเงินจากพวกเขา ถ้าอยากหากินที่นี่ เราต้องจัดระเบียบเมืองนี้สมัยทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์มอร์แกนก็อยู่ข้างเวอร์จิลเขาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน ถ้าไม่ช่วยพี่น้องแล้วจะไปช่วยใครที่ไหนไวแอดจึงร่ายยาวว่านี่คือโอกาสแรกของเราที่จะได้เลิกเล่ร่อน และมีครอบครัว นี่ไม่ใช่ปัญหาเรา น่าจะเห็นเฟร็ดเป็นตัวอย่างแล้ว และตอนไวแอดทำงานที่เหมืองเพียงครั้งเดียวที่เขาเข้าไปยุ่งกับการยิงปืน ก็มีคนตายทันที เขารู้สึกแย่มาจนถึงทุกวันนี้ แต่เหมือนพวกมอร์แกนได้ฟังแล้วก็จะไม่รู้สึกสะท้านไวแอดจึงทิ้งท้ายว่าจงจำไว้พวกนายสองคนคิดผิดมหันต์แล้วไวแอดถอดปืนให้อีกฝ่าย และเดินจากไปทันทีเวอร์จิลก็ไม่พอใจมาก วันต่อมาที่ออเรนเตน ด็อกเล่นโป๊กเกอร์มา 36 ชั่วโมงติดต่อกัน เขาไม่ยอมพักสักทีไวแอดจึงเข้าไปบอก แต่ด็อกเนี่ยก็ยังจะเล่นต่อและชนะมา 12 ตารวดแล้วทว่าไอซ์ที่เล่นด้วยเนี่ยเขาก็หาว่าด็อกโกงและจะเข้าไปเอาเรื่องเวอร์จิลจึงเข้าไปห้ามไว้ จนทั้งสองจะมีเรื่องเป็นไวแอดที่มาห้ามศึกไว้ และด็อกก็ยอมหยุดเล่น แต่ตอนที่เขาจะลุกขึ้นนั้นด็อกก็ไอเป็นเลือด และก็ล้มเป็นลม พวกไวแอดรีบไปพยุง พาไปนอนพักทันที ไอก็สมน้ำหน้าและขอปืนคืนจากมิลไอเนี่ยก็พูดไม่หยุดว่าเจอหน้าพวกมันอีกเมื่อไหร่ เขาเอาตายแน่ โดยเฉพาะไอ้หนวดแก่เวอร์จิลที่อยู่ด้านหลัง และได้ยินทั้งหมด จึงใช้สันปืนฟาดไปหนึ่งที จนไอซ์สลบไป เช้าวันต่อมาแก๊งคาวบอยเนี่ยก็มาพาตัวไอซ์กลับไปเวอร์จิลไม่คืนปืน จนกว่าไอซ์จะได้สติ กาดคาวบอยคนหนึ่งได้เดินชนกับไวแอดซึ่งไวแอดเนี่ยก็ขอโทษไปแล้ว แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเก็บคำขอโทษไว้ยัดตูดแกเถอะไวแอดเนี่ยก็ไม่พอใจ ชายคนนั้นก็เดินมาหาเรื่องทันที เขาพร้อมจะบวกทำท่าจะชักปืน แต่เสี้ยววินั้นไวแอดก็ดึงปืนอีกฝ่ายฟาดใส่หัวมันเองไอซ์มาห้ามลูกน้องไว้ และบอกไวแอดว่าฝากไว้อีกบัญชี วันนี้เจอดีแน่ เจอกัน5 โมงเย็นด้านด็อกอาการเขาหนักกว่าที่คิด แท้จริงแล้วเนี่ยด็อกเขาเป็นวัณโรค และจะมีชีวิตอยู่ได้แค่อีก 2 ปี หมอแนะให้เลิกดูดบุหรี่การพนันและเที่ยวกลางคืน รวมถึงลดกิจกรรมกับภรรยาลงด้วย แต่ด็อกเนี่ยก็ไม่ใส่ใจเท่าไหร่ หลายชั่วโมงผ่านไปณกลางเมือง แก๊งคาวบอยกว่า 6 คนได้ขี่ม้าผ่านที่ว่าการอำเภอ พร้อมกับปืนในมือเพื่อส่งสัญญาณท้ารบไวแอดที่เห็นแบบนั้น เขาก็พูดขึ้นว่าไม่แจมคงไม่ได้แล้ว เขากลับไปเอาปืนที่ซ่อนไว้เพราะไม่คิดจะใช้มันอีก แต่คงต้องถึงเวลาของมันแล้วสามพี่น้องรวมตัวกัน ด็อกที่ป่วยอยู่ก็ยังอุตส่าห์มาแจมด้วย หลังจากถกกันสักพักสี่คนเนี่ยก็ตกลงกันว่าจะบุกไปหาพวกมันเพื่อปลดอาวุธ พวกเขาทั้งสี่ก็เดินผ่านเมือง ชาวบ้านมองกันเป็นตาเดียว ทุกคนแปลกใจมากว่าพวกเขาจะไปทำอะไรกัน เมื่อไวแอดไปถึงที่แก๊งคาวบอยอยู่ไอซ์ที่ล้างหน้าอยู่ก็ตกใจเวอร์จิลบอกว่าพวกเขามาเพื่อปลดอาวุธ จงยอมส่งมาซะ แต่สุดท้ายก็ได้เกิดการยิงกันครับสองฝ่ายบวกกันอย่างดุเดือด หลังจากสู้กันอย่างชุลมุน แก๊งคาวบอยถูกยิงเป็นส่วนใหญ่เวอร์จิลพลาดถูกยิงขา มอร์แกนถูกยิงแขนไวแอดลั่นไกด็อกรัวเป็นชุด ไอซ์ที่หลบหนีไปในบ้านก็ไปแย่งปืนบีแฮนและออกไปบวกกับเพื่อน บทสรุปสุดท้ายเป็นแก๊งคาวบอยที่ตายไป และไอซ์คนเดียวที่รอด พวกภรรยาก็รีบมาหาสามี เว้นเพียงแคตตี้ที่ไม่เดินไปหาไวแอดเพราะว่าเห็นโจเซ่อยู่ตรงนั้น เหมือนเธอยังโกรธไม่หาย ฉากตัดมาตอนเย็น แก๊งคาวบอยที่เหลือเนี่ยก็นำศพผู้ตายไปลงหลุม มอร์แกนที่ดูอยู่ก็ขอโทษไวแอดนายพูดถูกแล้ว มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลย วันต่อมาระหว่างพวกไวแอดเดินอยู่นั้น จอนนี่ที่เมาก็จะมาหาเรื่องและชวนอีกฝ่ายมาดวลปืนกัน ด็อกเนี่ยก็เล่นด้วย โดยซ่อนปืนเดินเข้าไป กระทั่งวิลเลียมมาห้ามจอนนี่ไว้ บอกพวกไวแอดว่าเขาเมาเนี่ยอย่าถือสาเลย จอนนี่ต้องการแก้แค้น แต่วิลเลียมบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ กลางดึกคืนนั้นครับระหว่างพวกไวแอดอยู่ในออเรนเตนนั้น พวกคาวบอยก็มาแอบสอดแนมอยู่นอกร้านเวอร์จิลขอกลับก่อนใครเพื่อน ซึ่งคืนนั้นฟ้าร้องหนักมาก ตอนนั้นเองโจเซ่บุกไปหาเหล่าภรรยาพวกไวแอดและบอกว่ากำลังจะเกิดเรื่องพูดไม่ทันขาดคำชายคนหนึ่งก็บุกมาและยิงปืนลูกซองไปหนึ่งนัด ดีที่พวกเธอก้มหลบทัน และเวอร์จิลเขากลับไปยังร้านไวแอดก็ถามปกติว่าลืมอะไรเวอร์จิลร่วงลงเขาบาดเจ็บหนัก เป็นฝีมือพวกคาวบอย พวกเขาเนี่ยช่วยกันทำแผลมอร์แกนโกรธมาก บอกว่าพวกมันบุกมายิงผู้หญิง มันไม่ใช่คนแล้ว เราต้องไปจัดการ แต่ไวแอดเขาต้องการไปจากที่นี่ มันจะดีสำหรับเรามากกว่า ถ้าว่ามอร์แกนไม่เห็นด้วย แบบนั้นมันเห็นแก่ตัว ซึ่งหมอก็บอกอาลี่ภรรยาของเวอร์จิลว่าเขาอาจต้องเสียแขนไวแอดเข้าไปหาพี่ชาย แต่อีกฝ่ายก็ไล่กลับไป อาลี่ตะโกนด่าไวแอดคิดว่าตัวเองฉลาดนักหรือ แคตตี้เนี่ยก็ไม่สนใจสามีเท่าไหร่ไวแอดจึงเดินออกมาคนเดียว และก็ได้เจอกับแก๊งคาวบอย 3 คนนำโดยบัสเตอร์ แต่เขาเนี่ยมาเพื่อบอกว่าเรื่องเมื่อครู่ไม่เกี่ยวกับเขา และตอนนี้ออกจากแก๊งแล้ว มีอะไรให้ช่วยก็บอกก่อนที่จะจากไป ตอนนั้นเองครับมอร์แกนถูกลอบยิงที่ร้าน เขาเจ็บหนักพวกไวแอดรีบช่วยกันเอากระสุนออก แต่ว่ามันก็อยู่ลึกเกินไป มอร์แกนเสียเลือดไปเรื่อยๆ ภรรยาก็ร้องไห้อยู่ มอร์แกนขอโทษไวแอดอีกครั้งที่เขาวู่วามเกินไป และอย่าให้มันจัดการนายได้นะ พี่ชาย และมอร์แกนก็สิ้นใจ ไวแอดเสียใจมาก เขาร้องไห้กลางสายฝน ถามว่าทำไมต้องเป็นมอร์แกน โจเซ่จะเดินไปหา แต่ไวแอดก็ไล่ออกไป แคตตี้ผู้เป็นภรรยาก็เอาแต่ยืนมอง ก่อนที่จะหันหลังเดินกลับ เช้าวันต่อมาพวกไวแอดก็จะพาศพมอร์แกนไปฝัง แก๊งคาวบอยก็นั่งยิ้ม ไวแอดบอกวิลเลียมว่ามันจบแล้ว วิลเลียมก็ขอให้โชคดี จอห์นนี่ก็พูดอย่างพอใจว่าทุกคนได้กลิ่นอะไรไหม มันคือกลิ่นคนตายไง พวกไวแอดก็พากันออกจากเมือง วิลเลียมสั่งลูกน้อง2คนให้ฉวยโอกาสนี้จัดการให้เรียบร้อยซะ เย็นวันนั้นที่สถานีรถไฟไอซ์ก็จะไปสังหารพวกไวแอดแต่กลับถูกตลบหลังครับไวแอดยิงฆ่าการ์ดคนหนึ่งไอซ์ร้องขอชีวิต ไม่นานพวกด็อกก็เดินมาพร้อมกับพวกบัสเตอร์ไวแอดพูดอย่างเดือดว่าไอซ์เรียกร้องเองนะเขาเปิดตราที่เสื้อ ซึ่งคือมือปราบสหรัฐไวแอดบอกว่าพวกคาวบอยสูญพันธุ์ไปแล้วไปบอกพวกของแกซะถ้าเขาเห็นผ้าแดงเมื่อไหร่เขาจะฆ่าให้หมดบอกมันว่าเขามาแล้วมาพร้อมกับนรกจากวันนั้นแก๊งมือปราบของไวแอดก็ออกประกาศศักดาครับกวาดล้างพวกคาวบอยผ้าแดงฆ่าแบบไม่ปราณีบุกถึงบ้านพวกบัสเตอร์ก็มาร่วมด้วยโดยติดตรามือปราบไวแอดก็บุกไปจัดการบางคนเนี่ยก็ยอมให้ฆ่าโดยง่ายไวแอดนำศพมาแขวนคอเพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นว่าถ้าใครฝ่าฝืนกฎหมายมันต้องเจอแบบนี้ และก็มาถึงศึกใหญ่นั่นคือพวกวิลเลียมสองฝ่ายได้ดวลปืนกันข้างแม่น้ำโดยอยู่คนละฝั่งหลังจากยิงกันอยู่สักพักเนี่ยไวแอดก็ลุกขึ้นเดินลงน้ำวิลเลียมที่เห็นแบบนั้นจึงลุยเข้าไปดวลด้วยเป็นไวแอดที่ยิงฆ่าวิลเลียมตามด้วยการ์ดอีกหลายคนพวกแก๊งคาวบอยเนี่ยจึงต้องถอยไปก่อนพวกไวแอดนั่งพักตอนนี้ผู้นำแก๊งคือจอห์นนี่บัสเตอร์ที่รู้จักดีเขาบอกว่ามันไม่ยอมรามือแน่และจะกลับมาล้างแค้นแน่นอนด็อกอาการไม่ค่อยดีแต่เขาก็มาช่วยเพราะว่าไวแอดคือเพื่อนคนเดียวที่เขามี อีกด้านหนึ่งจอห์นนี่พร้อมกับแก๊งคาวบอยผ้าแดงกว่า 10 คน รวมถึงบีแฮนที่ได้เข้าร่วมแล้ว พวกเขาเนี่ยไปหยุดขบวนรถม้าของโจเซ่ที่กำลังจะออกจากเมือง และทิมถูกยิงฝีมือของคาวบอยผ้าแดงที่จะไปขโมยของโจเซ่โกรธมากและด่าบีแฮนว่าพวกคุณมันน่าเกลียด จอห์นนี่ก็ปล่อยรถม้าโจเซ่ไป หลายชั่วโมงผ่านไปพวกไวแอดที่สอดแนมอยู่ ก็เห็นแก๊งคาวบอยที่นำโดยจอห์นนี่กับบีแฮนพวกมันเนี่ยมีกัน 30 คนได้ แต่ตอนนี้ด็อกอาการหนักมากครับ พวกเขาจึงไปขอพักที่บ้านชายแก่คนหนึ่งที่ชื่อฮุกเกอร์ ซึ่งไม่นานโจเซ่ก็มาหยุดพักที่นี่เช่นกันไวแอดจึงถือโอกาสนี้เข้าไปขอโทษเธอสำหรับทุกๆเรื่องโจเซ่ก็ยิ้มให้อภัยทันที แล้วเธอก็จะออกเดินทางต่อไวแอดทำท่าจะรั้ง แต่สุดท้ายพี่แกก็ไม่กล้าเอ่ยอะไร จนโจเซ่ขึ้นรถม้าไป ไม่นานนักการ์ดคนหนึ่งของฝ่ายจอนเนี่ยก็ลากศพบัสเตอร์มา บอกว่าจอนนี่ต้องการดวลปืนกับไวแอดตัวตัวในป่าโอสปริงตอนทุ่มตรงไวแอดเดือดมากเขาตอบกลับว่าจะไปแน่ ด้านจอนนี่เขาบอกไอซ์หลังจากที่ฆ่าไวแอดแล้วเนี่ยให้ไปเก็บกวาดพวกมันทั้งหมดด็อกที่อาการหนักเขาบอกไวแอดว่าอีกฝ่ายเนี่ยเอาชนะจอนไม่ได้หรอกมันเก่งมาก เขาจะไปด้วย แต่อาการด็อกก็ไม่ไหวจริงๆครับไวแอดจึงมอบเหรียญให้ด็อกถือ พอเวลาใกล้1 ทุ่มเขาก็ออกเดินทาง และก่อนจะถึงที่หมายไวแอดก็บอกแจ็คกับเคอรี่ว่าไม่ต้องมาเสี่ยงด้วย เขาจะไปคนเดียวทว่าตอนนั้นด็อกเนี่ยก็แอบไปหาจอนก่อนแล้วครับ และท้าดวลปืนกัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็แค้นกันอยู่แล้วด็อกดูดบุหรี่ชิวๆทั้งสองจ้องหน้าเสี้ยววิพวกเขาชักปืนเร็วพอกัน แต่เป็นด็อกที่เงยหน้าหลบกระสุนได้ และจอนถูกยิงที่ศีรษะเต็มๆ การดวลครั้งนี้เป็นด็อกที่เด็ดขาดกว่า เขานิ่งมาก แม้ว่าจะป่วย และเขารู้ดีครับว่าฝีมือของจอนมันระดับไหน จึงมาชิงลงมือก่อน เพราะว่ามีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถล้มจอนได้ ไม่นานไวแอดก็วิ่งมา แต่ก็ได้แค่อึ้งเพราะว่าด็อกจัดการก่อนแล้ว หลังจากนั้นกลุ่มไวแอดก็ขี่ม้าไปกวาดล้างที่เหลือ ซึ่งก็มีแค่พวกลูกกระจอก พวกไวแอดจัดการได้ไม่ยาก จนแก๊งคาวบอยผ้าแดงหลายสิบคน ถูกจัดการในเวลาไม่นานครับ มีเพียงแค่ไอซ์คนเดียวที่รอดไปได้ หลายวันผ่านไป ด็อกนอนอยู่บนเตียงของสถานพักฟื้นไวแอดมาเยี่ยมเล่นไพ่ด้วยกันเล็กน้อย ด็อกบอกเพื่อนรักว่าตอนวัยรุ่นเขาก็เคยมีความรัก แต่ว่าเธอคนนั้นดันหนีไปบวชชีซะงั้น และด็อกรู้ว่าไวแอดชอบโจเซ่สาวนักแสดงคนนั้นจงไปตามหาเธอ แล้วหนีไปด้วยกันใช้ชีวิตให้มีความสุขซะไวแอดก็บอกลาเพื่อนรัก และก็ออกตามหาโจเซ่และไม่นานก็เจอไวแอดสารภาพรัก เขาไม่มีอะไร แต่ว่าเขาสัญญาว่าจะรักเธอไปชั่วชีวิต โจเซ่ไม่ลังเลตอบรับรักทันที ทั้งสองเข้ากอดและจูบกัน โจเซ่บอกว่าไม่ต้องห่วง ครอบครัวเธอรวย พวกเขาเดินเล่นด้วยกันในยามเย็น หิมะตกพอประมาณ บรรยากาศดีมาก ทั้งสองเต้นรำก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบไปอย่างแฮปปี้ครับ และนี่คือ Tombstone ดวลกลางตะวัน ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.8 เต็ม 10 คะแนนครับ และฝั่ง Rotten นักวิจารณ์เนี่ยให้ไปที่ 72%ฝั่งคนดู 94%เลยครับ คะแนนถือว่าดีมาก ก็เป็นหนังคาวบอยอีกเรื่องที่สนุกมาก และดีมาก มีฉากเท่แทบทั้งเรื่อง สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Prime Videos และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ